ยี่สิบแปดตัวถ้ายี่สิบแปดตัวนี้
คือไซส์ใหญ่สุด
ใหญ่สุดตัวหนึ่งกิโลขึ้นไป
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ปลา
เดี๋ยวผมเห็นเตาเห็นเตาแรกๆอ่ะมันเป็นยังไงกระบวนการเอามาลองมาดูมันแนะนำตรงนี้นะฮะ
อ่า
รถออกไม่ได้
อืมถ้าเป็นอิสระ
เดี๋ยวขยับหน่อย
เอ่อ
ขยับนิดหน่อย ไปได้นะไปได้ไปเลย เอ่อขั้นแรกเลยเราจะต้อง
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ยังไม่ใหม่อยู่เลยใช่ไหมตัวนี้ใหม่
นี่นี่นี่เพิ่งจะเริ่มลงมือต้มเมื่อวาน
ต้มเมื่อวานนี่ต้มกี่วันถึงจะออกมาเป็นแบบปลา
หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์วันหนึ่งสิบสองชั่วโมงวันแรกนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ตั้งแต่เมื่อวานนี่ยังไม่ได้ปิดไฟ
ยังไม่ปิดไฟเลย
ยังไม่ได้ปิดไฟตั้งแต่เมื่อวานนี้เพราะว่าจะปิดวันนี้เดี๋ยวเราจะปรุงน้ำตาลอะไรเย็นนี้จะ ต้มไปยันประมาณทุ่มหนึ่งก็จะปิด
อืม
คือว่าพวกนี้เราจะต้องใส่ขิงใส่ข่าใส่กระเทียมพริกไทย
ใส่ อ๋อนี่มันจะมีเครื่องปรุงอย่างนี้อ่าท่านผู้ชมอยู่อันนี้แหละฮะอันนี้ก็คือเป็นพวก
มีเครื่องปรุง
อ่าเครื่อง
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงนะครับก็จะเป็นสมุนไพรพวกพวก
สมุนไพรทุกอย่างนี่
อ่า อ่าข่ากระเทียมแล้วก็นี่คือน้ำตาลมะพร้าว
นี่น้ำตาลมะพร้าว
แล้วเนี่ยแล้วนี่คืออ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เมี่ยง
ไอ้อันนี้ไม่ใช่ เรียง
<laughs> ก็เราเราก็มีอะไรทำมีมีอ้อยมาจากไหนอ้อยทำอะไรฮะ
อ้อยอ้อยเนี่ยอ้อยจากมาลองอ่ะลองเป็นชั้นอย่างนี้ เนี่ยลองเหมือนปลาทู
อื
ปลาทูก็เหมือนกัน
มอ๋อ
นี่ปลาทู
อันนี้เราจะเอาพวกสมุนไพร
ใช่
ใช่
พวกอย่างอ้อยอย่างพวกขิงข่าอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
มาใส่อย่างนี้เลย
ครับ
มาวางเรียงอย่างนี้
อันนี้ปลาทูกับปลาตะเพียน สูตรคนละอย่างกันอันนี้ถ้าปลาปลาทูนี่เราจะใส่พวกนี้มันจะดับกลิ่นคาวมันจะ
อ๋อ อ๋อพวกเครื่องเทศ
มันคืออะไรเครื่องเทศ
ไม่เหม็นเพื่อเครื่องเทศ
เครื่องเทศ
ใช่ อันนี้พวกนี้เครื่องพะโล้อ่ะ
เครื่องพะโล้อ๋อเครื่องพะโล้มาใส่
เพราะมันจะใส่แล้วมันจะทำให้ มันไม่คาว เนี่ย
อืม
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือปลาทูใช่ไหมอัน
ชัดเลย
ใช่ปลาทูแต่ขั้นตอนคือว่าเหมือนกัน
นี้ต้มปลาทู เหมือนกันหมดเลย
ลองเหมือนกันหมดแต่ว่าเราไม่ได้ใส่เครื่องพะโล้เท่านั้นเอง
อ๋อ
เราไม่ได้ใส่พวกเครื่องเทศ
คืออันนี้มีขิงมีอ้อย
มีขิงมีข่าข่ายังเพิ่งจะไปซื้อมาเมื่อกี้
มีข่า
พริกไทย
อืม
อ่ากระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย อืม
นี่คือสูตรของเขา
ครับอันนี้เป็นสูตรเฉพาะ ของเราแต่ว่าที่อื่นเขาจะหาการเขาไม่มี
อืม อ่าแล้วได้ใส่วัตถุกันเสียอะไรไหม
ไม่มีใช้อย่างนี้เลย ต้มอย่างนี้
เอ่อเอาสอบถามนิดนึงนะครับตามที่รู้ข่าวมานะครับเขาบอกว่าใส่ดินประสิวใช่ไหมฮะ
ดินประสิว ไม่มี
อ่านั่นแหละคือวิธีการ
อันนี้ถ้าว่าไม่งั้นเราจะไม่ได้ป้ายชวนอันนี้เราไปอบรมมัน
อ่าเดี๋ยวไปดูเลยฮะอ่า
นี่ป้ายได้ป้ายของของ
เรามีป้ายการันตี
อืม
เรามีป้ายของ
รับรองคุณภาพ
อ่านี่มานี่เราก็ได้ตั้งตัว นี่เราจะออกงานแต่ละงานนี่จะ
นี่ สุดยอดเลยสุดยอดมากๆเลย
อันนี้ที่ตลาดสุขใจนี่ที่หม่อมอ่าที่อ่าลองไป
อ่า อ่า
อ๋อครับ
นี่
อ่านี้นะครับอันนี้คือตัวการันตีนะครับท่านหม่อม
หม่อมถนัดสี
ถนัดสี ฮะ
จะไปออกตามงาน เลอะเทอะหน่อยเพราะเราเรามันไม่ได้ตั้งตัวไม่ติด
ฮะ
ไม่เป็นไรเราต้องการมาดูว่ากระบวนการเราทำ
เนี่ยเรามาแบบนี้ฮะ สด
ครับ
วันนี้เราต้องการ ความชัดเจนแล้วก็เรื่องความมั่นใจกับลูกค้าที่มา ซื้อสินค้าที่ตลาดสุขใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกค้าที่มาซื้อตลาดสุขใจนั้นพอเขาเห็นกระบวนการในการวิธีการทำว่า
ครับ ไม่
เริ่มตั้งแต่กระบวนการล้างปลาตั้งแต่แต่เริ่มมาต้มปลาแล้วก็สมุนไพรต่างๆที่เรามาวางเรียงเรียงไว้เนี่ย
ครับ ครับ
ทำให้รู้ว่าเออนี่คือกระบวนการวิธีการทำ
นอน
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็อยากจะให้คุณพี่เสน่ห์ใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่เสน่ห์ก็ยืนยันกับ ลูกค้าหน่อยที่ติดตามรายการติดตามผลงาน ลูกค้าที่มาชมมาเที่ยวตลาดสุขใจว่าวันนี้ ผลิตภัณฑ์นะครับคือปลาตะเพียน
ต้มเค็มครับ
ไร้ก้างต้มเค็ม
ต้มเค็มไรก้าง
ต้มเค็มไร้ก้างนะครับ
แล้วก็ปลาทูปลาทูครับ
ปลาทูด้วย มาขายจากนั้นปลอดภัยแน่นอน
แน่นอนครับไม่มีพวกสารดินประสิวหรือว่าสารกันบูดใดๆทั้งสิ้น เราต้มโดยใช้ธรรมชาติต้ม
อืม ครับ
ใช้สมุนไพรทุกอย่างแม้ตั้งแต่อ้อยอ้อยนี่ของปามิน
อ๋อเขาเรียก
สวนสวน
ตลาดสุขใจ
ว่าเอาเขา
สำราญ
ไม่ล้างค้าง
เรียกว่าเอาอะไรนะวัต
วัตถุดิบที่มีอยู่ในตลาดสุขใจ
วัตถุดิบซึ่งเป็นสมุนไพรซึ่ง
ใช่
อยู่ในอยู่ในตลาดสุขใจ
กลุ่มกลุ่มเรากลุ่มสมาเกษตรกรที่ปลูกแบบปลอดสารอยู่แล้ว
ครับครับ ครับ
อืม
นะครับ
บางทีก็ตะไคร้เขาก็มีตะไคร้เขาก็ตัดตะไคร้มาให้
ฮะ
เอ
เราเอามา
อก็เป็นตะไคร้จากกลุ่มในในสมาชิกที่เอาไปขายตลาดสุขใจ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าแต่ละพื้นที่เราก็ลงไปถ่ายทำไปเก็บข้อมูลว่าแต่ละจุดแต่ละที่นั้นก็คือเป็นแบบไร ก็เรียกว่าปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช้ใช้ใช้ของในในของที่ของหลักทำงานในไม่
ครับคุณ
ครับ
อาจารย์ยกวันนี้มาดูแล้วอาจารย์ยกมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ่าอันนี้ถือว่ามาการันตีให้กับลูกค้าที่ บริโภคปลาต้มเค็มของตลาดสุขใจได้นะครับว่าเราเรามาดูต้นตอต้นตำรับนะครับในการกระบวนการการต้มการนึ่งว่า
ครับ อื
อุ่นใจไหมเพราะว่าบางคนที่ทานปลาต้มเค็มจากแหล่งอื่นเนี่ยมีการแพ้เรื่องของดินประสิว
ม ครับ
ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาบริโภคปลาต้มเค็มที่ตลาดสุขใจเนี่ยอุ่นใจได้ว่า
อื
ปลาต้มเค็ม
ม
ป้าแหวนปลาต้มเค็มไร้ก้างเนี่ยนะครับไม่มีการใช้ดินประสิวแน่นอนในระยะเวลา
ครับ ก็มาได้ทุกเสาร์อาทิตย์
ทุกเสาร์อาทิตย์ตลาดสุขใจ
อืมตลาดสุขใจนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็
ครับ นะ แล้วก็สาขาตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาวันธรรมดานะครับมีที่ตลาด
ก็